ย่าน็อตเอวโบเอวโบเอวโบขึ้นสันิ้วมืออต่อไปอ่าปีดสวันอทาน a ้ยเนี้ยชองสองอาต่อไปมาวันอา yeah Ia. Ai. Ai. Si. Si. Ni. Ni. Finger. Finger. Okay, Okey, Song. Song. Sing a song. Lepa. Tak làm Sing a song. One, two, three. shoulder. Head shoulder. Head shoulder. Yeah. แล้วกลุ่มดูครับอ่าเอากลุ่มไหนดิกลุ่มไหนก่อนดีครับกลุ่มหน่งอ่ากลุ่มที่ที่ไม่ได้ทำนะครับเป็นคนดูว่าใครทำถูกไม่ถูกอ่ากลุ่มที่กุ๊กโกรกุ๊กโกรก่อนดกครกุ๊กโกรกอ่ากบือสิดาวอ่ากลุ่มปุ๊กบันคูจีสิดาวอ่าลูกลูกแอดกุ๊กโกรกุ๊กโกรกก็จะทำถูกไหมครับอ่าดู

excellent excellent à ah, net net book net book book 1 khu bạn thế nào ạ cô vẫn đang à book book ơi đi rửa à xin cho hands are good

ขอบจุดะสมก่อนนะครับจุดะสงค์ของการเรียนเรื่องวอดี้ในคลาสชัโมงนี้นะครับก็คือนักเรียนระบุภาพตรงตามความหมายของคำศัพท์ระบุภาพตามความหมายนะครับอย่างเช่นครูชี้มาไว้ครูอ้า ความได้